เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมใหม่ล่าสุดนะครับสามก๊กอีกแล้วฮะแต่ว่าตัวละครเนี่ยรู้สึกจะน่ารักและจิ้มลิ้มขึ้นนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ดูสกง skill นะครับภาพก็คุ้นๆนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับคล้ายๆพวกแนว Dynasty นะครับสามก๊ก Three Kingdoms ต่างๆนะครับ แต่ว่าสกง skill นี่เดี๋ยวต้องมาดูนะฮะว่า skill นี่เปลี่ยนใหม่ด้วยหรือเปล่านะแต่ว่าตัวละครนี่ผมว่ากำลังน่ารักกำลังน่าเล่นเลยนะครับกำลังดีอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยหรือเปล่าและจะเข้าตอนไหนอีกทีนึงนะฮะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกมเลยที่ผมว่าน่าเล่นจริงๆครับสำหรับสามก๊กนะ นี่ครับโอ้โห อือหือ skill ถือว่าอลังการเลยนะครับพอ drop นะครับเป็นตัวจิบบี้นะครับตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเนี่ยแล้วทำ skill ได้ค่อนข้าง อลังการงานสร้างมากขึ้นนะฮะ นี่ครับดูฮะอือหือตัวไหนเป็นตัวไหนที่ผมจำไม่ได้เลยนะจำได้แต่ลิโป้ตัวเดียวเลยนะฮะเพราะว่าท่าทางแล้วก็ชุดแล้วก็พวกทวนหอกอะไรต่างๆนะฮะอ่าโอเคเริ่มแรกนะครับเขาก็ทำการสอนเล่นเบื้องต้นนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็เข้ามาถึงเนี่ยก็จะให้เลือกตัวละครหลักนะฮะเหมือนเดิมเลยมีผู้ชายกับตัวผู้หญิงเพราะฉะนั้นผมเลือกตัวผู้หญิงละกันแล้วก็ ชื่ออะไรก็ใส่ไปเลยปึ๊บเข้ามาถึงก็สไตล์เหมือนเดิมนะครับลง quest ลงดาวแนว turn-based นะครับทั่วไปเลยนี่เขาก็จะสอนเล่นเบื้องต้นก่อนนะครับดูปึ้งโอ้โห skill อย่างเท่ฮะ ตัวละครถ้าเป็นสำหรับผมนะผมชอบตัวละครพวกตัวอย่างนี้นะฮะมันดูน่ารักดูเล่นแบบไม่เบื่อดีนะฮะ นี่ครับตะลุยด่านไปเรื่อยๆเลยฮะ
ここにあり。聴覚。
ส่วนใครที่อยากเล่นนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะถ้าผมไม่ลืมอีกแล้วนะครับช่วยเตือนผมด้วยนะผมชอบลืมทิ้งลิงก์ตลอดไม่รู้ทำไมนะ <laughs> ทุกคนอะชอบท้วงผมนะครับว่าแบบพี่ไม่ยอมทิ้งลิงก์เลยไม่อะไรเลยผมลืมจริงๆครับช่วงนี้นี่ผมทำหลายอย่างนะครับทำเยอะจนลืมนะแล้วก็มีช่องเกมมือถืออีกหนึ่งช่องนะครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวกำลังจะเปิดตัวแล้วนะครับก็ใครที่อยากเห็นนะเป็นแนวแบบเล่นทั่วไปเลยนะครับไม่ใช่พวกเกมมือถือในกระแสหรือนอกกระแสนะแต่เป็นเกมมือถือทั่วๆไปเลยอ่ะแล้วเล่นแบบดูสนุกเพลินๆนะครับใครที่อยากดูนะก็รอติดตามเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ผมมีทำเรื่องพวกสมัครสมาชิกช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ support ผมได้นะครับใครที่อยาก support หรือว่าสมัครสมาชิกเนี่ยก็สามารถกดตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะนี่อ่ะกลับมาที่เกมก่อนดีกว่านี่จำไม่ผิดน่าจะกวนอูหรือเปล่านะตัวเขียวๆข้างล่างตรงนี้นะฮะอ่ะเข้ามาที่หน้าอะไรไม่รู้นะผมอ่านไม่ออกนะน่าจะเป็นการสุ่มหรือเปล่าเดี๋ยวลองกดดูฮะ ผมคิดว่าน่าจะใช่นะนั่นไงใช่ด้วยนะครับนี่ได้ตัวละครใหม่มาอีกหนึ่งตัวนะครับระดับ เอส อาร์ โอเคสุ่มก็แบบจบไวเลยนะแทบไม่มีอะไรเลยนะฮะเมื่อกี้นี้ <laughs> คือสุ่มแค่นี้จริงๆฮะนี่แล้วก็สอนวิธีการจัดทีมก็ทั่วไปเลยสำหรับใครที่เป็นสาวกพวกเกมแนวสามก๊กนะครับก็แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะในมุมมองของผมนะฮะเนี่ยแค่เปลี่ยนหน้า interface นิดหน่อยรูปตัวละครเล็กน้อยนะครับเนี่ยพวกใส่อาวุธทั่วไปนะครับการจัดทีมต่อไปเนี่ยก็รอเลเวลแปดนะครับถึงจะสามารถใส่ตัวละครเพิ่มได้นะครับนอกนั้นก็ทั่วไปเลยเนี่ยวิธีการใส่ทีมใส่ของจัดตำรารบนะครับอ่าตอนนี้นี่ผมมีมาเพิ่มสามตัวแล้วนะครับนี่ดู skill แต่ละตัวนะเท่ดีนะ เออแต่ผมว่าไอตัวละครอย่างนี้มันดูเท่ดีนะฮะ แต่ก็น่าจะซ้ำๆแล้วนะครับสำหรับแนวสามก๊กแต่ก็ เปิดมาทีไรก็คนเล่นตลอดนะครับไม่รู้ทำไมนะแต่เกมมันสนุกจริงๆครับพวกแนวสามก๊กนะผมยังชอบเลยนะ ชอบที่ตัวละครชอบที่ skill ท่าทางอะไรต่างๆนานาแล้วเป็นเกมที่เล่นค่อนข้างง่ายนะฮะ อ่าตอนนี้เนี่ยผมเล่นมาถึงเลเวลที่เจ็ดแล้วนะครับก็ถือว่าระบบเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะตามสไตล์เกมสามก๊กเลยนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับพวกลงด่านนู่นนี่นั่นนะครับมีสุ่ม มีอัพตัวละครนี่อัพพวกอาวุธพวกอะไรได้หมดเลยนะครับ นะครับแล้วก็มีสุ่มนะเดี๋ยวผมสุ่มโชว์ฟรีอีกหนึ่งทีแล้วกันนี่เปี้ยงได้ตัวระดับ N นะฮะโอ้โหเสียดายถ้าเพชรผมพอสามร้อยนะเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูเลยนะอันนี้ผมเพชรผมไม่พอนะครับ แล้วก็จะมีพวกกิจกรรมพวกนู่นพวกนี่ต่างๆนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับนี่กิจกรรมรายวงรายวันนะครับ เอส เอส อาร์ แจก เอส เอส อาร์ น่าน่าจะใช่นะถ้าผมอ่านออกนะเพราะว่ามันมีคำว่า เอส เอส อาร์ ตรงนี้นะครับแล้วก็มีเจ็ดนะก็น่าจะเป็นพวกกิจกรรมเปิดเซิร์ฟเจ็ดวันอะไรพวกนั้นนะครับที่เกมมือถือก็จะเป็นธรรมดานะครับแนว turn-based ที่ส่วนมากเนี่ยก็จะมีพวกกิจกรรมเจ็ดวันแจกของนู่นนี่นั่นนะฮะนะครับแล้วก็ขวามือล่างนะครับก็จะมีในส่วนของพวกเนี่ยครับปึ๊บพวกอุปกรณ์ต่อมาก็เป็นที่สุ่มนะครับซึ่งผมพูดไปแล้วนะแล้วก็อันต่อไปก็เป็นกระเป๋านี่กระเป๋าก็คือพวกของ item ต่างๆนะครับที่เรามีอยู่นะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายนี่ก็จะเป็นพวกตัวละครของเรานี่สามารถคลิกเข้ามานะฮะแล้วก็สามารถอัปเกรดตัวละครได้นะครับนี่อย่างสมมุติตัวนี้นะผมอัพเลเวลนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แล้วก็มีพวกอัพขั้นนู่นขั้นนี่ต่างๆนานาแทบจะเหมือนกันทุกเกมนะครับสำหรับสามก๊กใครที่เคยเล่นอยู่แล้วก็ไม่น่าจะยากอะไรส่วนอันนี้เนี่ยผมก็บอกเกริ่นๆไว้สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นละกันนะฮะแล้วก็มีอาจจะมีพวกค่าความสัมพันธ์ของแต่ละตัวนะครับนี่ที่บวกกันแล้วหรือว่าออกศึกคู่กันหรืออะไรพวกนี้นะครับก็แล้วแต่เกมว่าจะมีเงื่อนไขอะไรยังไงซึ่งเดี๋ยวถ้าเกมภาษาไทยออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมอ่านไม่ออกจริงๆแต่ว่าพวกนี้น่าจะเป็นพวกค่าความสัมพันธ์คู่หูต่างๆนะฮะ นี่ส่วนตรงนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมสามารถปลดล็อกนะครับที่สามารถใส่อาวุธได้แล้วนะครับตอนนี้ใส่ได้แค่ดาบอันเดียวส่วนตัวละครอื่นเนี่ยยังไม่มีเลยนะฮะแต่ว่าเราสามารถเนี่ยเข้ามาอัปเกรดนู่นนี่นั่นอันนี้ผมก็บอกไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยรู้สึกน่าจะเป็นเปิดค่าความสัมพันธ์นะครับนี่อ่ะก็เรียบร้อยผมอ่านไม่ออกหรอกผมใช้เซนส์เอานะฮะ <laughs> เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยส่วนมากมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับในการเล่นนะแล้วก็ปลดล็อกตัวละครต่อไปนะครับก็น่าจะต้องรอเลเวลแปดหรืออาจจะผ่านบทที่แปดประมาณนี้นะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยเพราะว่ามันมีเลขแปดตรงนี้แต่ส่วนมากถ้าถ้าเดาเดาไม่ผิดนะก็น่าจะเป็นเลเวลแปดนะครับถึงจะสามารถใส่ได้สี่ตัวเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่สี่ตัวนะแต่ว่าใส่ได้แค่สามนะครับแล้วก็เนี่ยครับการจัดกลยุทธ์จัดอะไรต่างๆนะครับเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลยว่าจะใส่ตรงไหนอะไรยังไงตัวไหนตีก่อนตีหลังนะครับนี่อย่างสมมติผมใส่สองตัวนี้ไว้หลังนะไล่ตัวนี้ยืนหน้าตัวเดียวนะเดี๋ยวผมลงด่านให้ดูอีกสักรอบหนึ่งละกันนี่ครับอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะฮะดูครับไปยังอ๋อนี่เปลี่ยนเปลี่ยนตัวละครด้วยนะ เอออย่างเท่เลยโจโฉหรือเปล่าเนี่ยมีหนวดอย่างนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับผมไม่สันทัด ชื่อตัวละครจริงๆบางทีก็จำสับสนกันนะกวนอูโจโฉลิปโป้นี่จำได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะลิปโป้มันต่างจากตัวอื่นนะครับแล้วก็เล่าปี่อีกตัวหนึ่งเล่าปี่นี่ส่วนมากจะเป็นพวกตัวฮิวแทบทุกเกมนะฮะ ซึ่งผมชอบมากๆแต่ตัวอื่นเนี่ยอาจจะมีจำผิดจำถูกบ้างนะครับก็ต้องขออภัยด้วย นี่ฮะดูครับ skill อลังการจริงๆครับทุกคน โอ้โหอยากเห็นเซิร์ฟไทยแล้วนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยด้วยหรือเปล่านะ <laughs> ไปรอลุ้นกันอีกทีนึงละกันนะฮะ อ่าตัวเกมคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ